ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Maru Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตบอสใน map ชินโด และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนต และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ไอไอไอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะเราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าผู้เล่น All Star ทุกคนกันด้วยนะครับ คือในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าซาบุสะนะฮะทุกคนครับนินจาที่ใช้คาถาหมอกนะฮะทุกคนครับนี่เป็นยังไง พอเราใส่ซาบุสะเข้าไปในตัวแล้วนะฮะทุกคนเราก็จะมีเอฟเฟกต์ตัวละครแบบนี้นะครับ ตรงตัวเราเนี่ยมันจะเป็นออร่าอ่าคล้ายๆกับออร่าจากกระสีแดงนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ไอ้ตรงอ่ามันจะมีไอ้หัวแบบนี้ลอยตามเราอะครับ ทุกคนครับนี่เห็นไหมมันจะเป็นหัวสีม่วงๆแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าหัวนี้เนี่ยมันคือหัวอะไรนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหมมันเป็นของซาบุสะนะครับ ทุกคนครับนี่อย่างเท่ครับสำหรับตัวละครนี้ซาบุสะนะครับมันได้จากลูกแก้ว snow นะฮะทุกคนเออลูกแก้ว snow เนี่ยที่ได้จาก Diary Spin นะครับแล้วก็ไปสุ่มอ่าที่ใช้ Robux สุ่มครับทุกคนนั่นแหละเออแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับซาบุสะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครห้าดาวนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับอ่านี่นะครับทุกคนครับซาบุสะเนี่ยเป็นตัวละครห้าดาวนะนี่เห็นไหมอ่าโอเคครับทุกคนครับเราไปดูรีวิวกันดีกว่าครับว่านินจาตัวนี้เนี่ยซาบุสะของเรานะครับมันจะโหดหรือเปล่านะครับส่วนตัวแล้วผมชอบเขามากเลยนะโอเคครับทุกคนเราไปดูกันเลยสาม สอง หนึ่งไปโอเคครับทุกคนฮะเรามาเริ่มวางซาบุสะกันเลยดีกว่านะครับนี่นินจาสายหมอกครับเบ้งเข้าไปวางเข้าไปเลยนะครับใช้เงินในการวางเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยนะครับทุกคนครับเบ้งเข้าไปนี่ซาบุสะนะครับทุกคนครับเขาจะตีเป็น full เอ โอ อี นะครับทุกคนเป็นไงโคตรเฟี้ยวนะครับซาบุสะนี่นะครับเอ่อ damage มันจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าซาบุสะของน้องคนนี้เนี่ยเขาเลเวลสิบหกแล้วนะฮะทุกคนครับอ่า damage นะครับมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งพั สามร้อยแปดสิบ นะครับ ระยะ ยี่สิบ ความเร็วในการโจมตีเนี่ย แปด วินาทีนะครับทุกคนนี่ ในการโจมตีของเขานะครับ เขาจะทำการสร้างหมอกขึ้นมา นี่ทุกคนสังเกตดูนะครับ และเขาเนี่ยจะฟันศัตรูที่อยู่ข้างในนะครับ นี่ได้ยินเสียงดาบไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะครับทุกคนครับสำหรับซาบุสะ โอเคเรามาอัพขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ หกร้อยห้าสิบ นะครับ นี่บวก damage อย่างเดียวนะ damage นะครับ ตอนนี้ก็ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ ทุกคนครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็อัพขั้นที่สองเลย ขั้นที่สองนะครับ ใช้เงิน แปดร้อย บวก damage อย่างเดียวเหมือนกันนะครับ นี่ ตอนนี้เนี่ยก็ damage สี่พันสองร้อยหกสิบ นะครับ ถึงมันจะตีเป็น Full เอ โอ อี จริง แต่ว่ามันไม่ตีตัวแอร์นะทุกคนครับ ต่อไปนะครับทุกคนครับก็ขั้นที่สามนะครับ ขั้นที่สามเนี่ยก็บวก damage อย่างเดียวเหมือนกันนะครับ หนึ่งพัน บาทครับทุกคนอัพไปเลยนะครับ เบ้งเข้าไป ตอนนี้เนี่ย damage ก็ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหก นะครับนี่ถ้าการโจมตีก็ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับขั้นที่สาม ต่อไปเนี่ยขั้นที่สี่นะครับทุกคนครับ ขั้นที่สี่เนี่ยบวกหลายอย่างมากครับ กดอัพไปเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทุกคน เบ้งเข้าไปครับนี่ตอนนี้นะครับจาก Full เอ โอ อี เนี่ยเป็นอ่า เอ โอ อี แบบวง Circle แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ตี เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสาม นะครับทุกคนระยะ สี่สิบห้า ความเร็วในการโจมตีเนี่ย แปด วินาทีนะฮะนี่ทุกคนครับดูท่าการโจมตีของเขา เขาจะทำการอ่าผสานอินนะครับ เรียกมังกรน้ำออกมานะทุกคนเบ้งเข้าไปประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวดูนะครับผสานอินแล้วก็เรียกมังกรน้ำขึ้นมาครับ นี่ลงใส่ศัตรูแบบนี้เบ้งเข้าไป โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะอัพขั้นต่อไปเลยเนาะอัพขั้นต่อไปนะครับ ก็ใช้เงิน สองพัน นี่ตอนนี้นะครับตีขึ้นหมื่นแล้วนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับทุกคนครับ ระยะ หกสิบ นะครับ ความเร็วในการโจมตีก็เท่าเดิมนะฮะทุกคนนี่ ซาบุสะนะครับ น่าจะอัพได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ด ขั้นนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมอัพขั้นที่หกเลยนะ อัพขั้นที่หกนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ อัพไปเลย นี่ตอนนี้นะครับ damage เนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วนะทุกคน ระยะเนี่ย เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ตี แปด วิเท่าเดิมนะครับทุกคน นี่ดูระยะวงครับ เป็นไง โคตรสุดครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายเลยเนาะ ขั้นสุดท้ายเลยครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท กดอัพไปเลย นี่ อันนี้เวล สิบหก นะครับทุกคน ซาบุสะเนี่ยตีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ระยะ แปดสิบห้า ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ แปด วินาทีนะครับทุกคนครับ ระยะวง เอ โอ อี เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะลองวางซาบุสะตรงนี้ดูนะครับ นี่ผมคิดว่าน่าจะคุ้มที่สุดละ ปั๊บ กดอัพวางไปเลยครับ เบ้ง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  อ่า วางตรงนี้เนี่ยโคตรคุ้มครับทุกคนครับ หรือไม่ก็อาจจะขยับมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าขยับมาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะคุ้มที่สุด นี่ครับ ปึ๊บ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  อ่า เกือบคุ้มสุดนะครับทุกคนครับ มันไม่ถึงตรงนี้นิดเดียวนะนิดเดียว วางสักประมาณแถวนี้ครับทุกคนได้อยู่ นี่แถวนี้ครับ สองที่นี้เลย อ่า ประมาณนี้ น่าจะคุ้มที่สุดแล้ว ไม่ก็วางแถวๆนี้ก็ได้ครับ อ่า ประมาณนี้ โอเคครับทุกคนก็ในการวางซาบุสะนะครับ ใช้เงินเท่าไหร่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนครับ เก้าหมื่นห้าพัน ปั๊บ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  โอ้ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ไปประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับทุกคนครับประมาณนั้นนะประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับสำหรับการวางซาบุสะแล้วก็อัพซาบุสะให้ตันเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ หมื่นห้าหมื่นหกพัน โอเคครับทุกคนครับก็คือว่ารีวิวซาบุสะนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปเลยซาบุสะคาถาหมอกคาถามังกรน้ำลูกพ่อประสานอินชิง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 โคตรเฟี้ยว